จริงๆ เรื่องของ EdTech เนี่ย ทุกครั้งเวลาที่แพรไปเวทีต่างประเทศนะคะก็พยายามจะ หรือว่าในเวทีต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าเป็นเวที EdTech นะคะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวก EdTech Startup นะคะเขาก็จะมาออกบูธกันเขาจะมาคุยเรื่องของเทคโนโลยีว่ามันล้ำหน้าล้ำสมัยไปถึงไหนแล้วนะคะแต่ว่าตัวแพรเองเนี่ยพอไปแล้วก็จะรู้สึกว่า EdTech ที่มันจะมีความหมายได้เนี่ยมันคือ EdTech ที่มันจะต้องใช้ในห้องเรียนได้ แล้วมันมี struggle นะคะมันมีความยากลำบากของคนที่ทำ EdTech เขาก็คิดสารพัดแต่พอมาเข้าห้องเรียนจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในบริบทโรงเรียนแบบไทยๆหรือว่าโรงเรียนที่แบบอยู่ในไม่ได้อยู่ในประเทศที่ มีทรัพยากรมากนักเนี่ย สิ่งที่เขาคิดมาดีล้ำสมัยมากเนี่ยพอมันมาอยู่ในห้องเรียนเราเนี่ยหรือมันยังไม่ทันได้เข้าห้องเรียนเรามันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันมี gap อยู่นะคะสิ่งที่เขาคิดกับแบบสิ่งที่มันเป็นจริงนะคะมัน เปิดได้เลยค่ะมันไม่สามารถเอามาใช้ได้จริง EdTech เนี่ยมันจะเกิดมาจากอะไรนะคะเราอาจจะต้องมองว่าตอนนี้ตัวภาพนะคะ education landscape ของเราเนี่ยหรือว่าภาพภูมิทัศน์ด้านการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะแพเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นสไลด์นี้แล้วนะคะก็คือเป็น top 10 skill ตอนนี้ที่เราบอกว่าเราสร้าง การศึกษาเราสร้างแบบไหน เราจะมีทักษะอะไร ตัว World Economic Forum เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่ง ในผู้ที่มีอิทธิพลแล้วกันในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของการศึกษา เขาบอกว่า top 10 skill เนี่ยที่มันกำลัง on the rise ก็หมายความว่าเป็น skill ที่เป็นที่ต้องการมากนะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะความคิดสร้างสรรค์แน่นอน creative thinking ทุกคนพูดหมดว่าเอ๊ะตอนนี้ AI มันมาแทนเราได้หมดละ แล้วความต่างของมนุษย์คืออะไร ทุกเวทีที่แบบไปมาช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งที่ได้ยินซ้ำๆซ้ำๆนะคะคือเรื่องของทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทักษะคิดวิเคราะห์ แล้วก็คำว่า AI AI นี่ได้ยินจนแบบหมดวันนี่ต้องแบบขอพักก่อนแบบได้ยินคำว่า AI ตลอดเวลานะคะ analytical thinking ก็คือการคิดวิเคราะห์นะคะเรื่องของ technology literacy นะคะอันที่ 4 น่าสนใจเรื่องของ curiosity คือการสงสัยใคร่รู้ แล้วก็เป็นการเป็น lifelong learning เราลองมา reflect ดูนะคะ การสงสัยใคร่รู้เนี่ยเป็นอะไรที่การศึกษาไทยไม่เคยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เราไม่ได้อยากให้คนอยากรู้อะไรมาก นะคะส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่ารู้เท่าที่เราเตรียมมาหรือที่เป็นคุณครูเตรียมมาหรือในแผนการสอน เราไม่ได้มีวิธีการที่จะบ่มเพาะเรื่องของการเป็นเด็กขี้สงสัยนะคะอันนี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ อันที่ 5 เป็นเรื่องของ resilience flexibility นะคะแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนตัวได้รวดเร็ว แพรคงไม่ได้อธิบายทักษะทั้งหมดตรงนี้ แต่ว่าอยากจะเอามาให้เห็นว่าตอนนี้ถ้าโลกเราต้องการทักษะลักษณะนี้ เราต้องการคนแบบนี้ การศึกษาของเราเนี่ยมันจะทำเหมือนเดิมไม่ได้นะคะซึ่งแน่นอนแพรคิดว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีแรกที่เราพูดแบบนี้ แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ยังอยากจะเน้นย้ำนะคะเรื่องของตรงนี้นะคะขอสไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูแบบตัวเทรนด์นิดนึงนะคะมันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่เราเห็นเยอะมากอย่างที่บอกเรื่องของ AI นะคะ AI เอามาทำอะไรทุกคนพูด AI จะมาช่วยในเรื่องของ personalized learning การจัดการศึกษาที่มันเฉพาะบุคคลนะคะเรื่องของ immersive ต่างๆ VR AR จริงๆ เรื่องของ AR VR ในประเทศเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนัก เพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์นะคะและอุปกรณ์เนี่ยจริงๆ มันก็อาจจะแบบเหมือนมีข้อจำกัดนะคะที่จะใช้ แต่ในบริบทที่เขาใช้พวก AR VR ได้ดีเนี่ยก็มีเยอะนะคะอย่างเช่นการทดลองฝึกซ้อม การ practice อะไรบางอย่าง อย่างเช่นการผ่าตัดการขับเครื่องบินหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ยังใช้เยอะ gamification game based learning นะคะก็ยังเป็นเทรนด์หลักสำคัญนะคะ collaborative digital platform ก็คือการทำงานที่แบบมีความร่วมมือกันที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของตัว micro learning หรือว่า bite size learning นะคะก็คือการเรียนรู้แบบเฉพาะเจาะจงคำเล็กๆ ใช้ได้ทันทีนะคะขอดูสไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงในห้องเรียนของเราในเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามเรื่องของอะไรต่างๆนะคะในห้องเรียนเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ adaptive learning system หมายความว่าการเรียนรู้ปัจจุบันเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยมันต้อง adaptive หมายความมันจะต้องปรับเปลี่ยนได้ มันไม่สามารถที่จะแบบ ทำมาแบบเดียวเรียนได้เหมือนเดิมตลอดนะคะหรืออันที่สองเนี่ยมันมี impact กับเรื่องของ การติวเตอร์คำว่าติวเตอร์ในที่นี้ไม่ใช่ติวเตอร์แบบติวเตอร์ไปสอบนะคะคือการเรียนรู้เฉพาะบุคคลที่มันมีความชาญฉลาดมากขึ้น มันมีความ personalize มากขึ้น มันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ หรือ collaborative learning tools เมื่อกี้อย่างที่บอกการเรียนรู้ตอนนี้เนี่ยมันต้องเรียนพร้อมๆกันนะในห้องเรียนก็ต้องมีแบบออนไลน์และออฟไลน์ให้มีการทำงานร่วมกันนะคะ รวมถึงตัว gamification การเรียนที่แบบเป็นเกมนะคะ แล้วก็มี immersive experience ก็คือมีประสบการณ์ที่มันเป็นเหมือนหนึ่งเสมือนว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้น คือเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ keyword ที่อยากจะเน้นนะคะ คือเรามาจากในยุคการศึกษาแบบดั้งเดิมหรือ traditional schooling era นะคะ ถ้าเรายังจำกันได้หลาย ๆ เวทีชอบเอารูปมาให้ดูว่าแบบคุณครูยืนข้างหน้าแล้วก็มีเด็กนั่งนั่งอยู่นะคะ ตอนนี้เราเลยผ่านตรงนั้นมาเยอะแล้วมีการเรียนรู้แบบห้องเรียนสมัยใหม่ เริ่มดิจิตอลเริ่มดิจิตอล ที่เราเริ่มมานะเริ่มมาปีประมาณสัก 1980 นะคะ มียุคเว็บ 2.0 มี lifelong learning สมัยก่อนเราได้ยินคำว่า lifelong learning พักหนึ่ง แล้วมันก็เงียบหายไปนะคะ แล้วเราก็มาเรียนรู้ มาพูดกันถึงเรื่องแบบ immersive technology เรื่อง metaverse ยังจำกันได้ไหมคะ มีช่วงหนึ่งทุกคนตื่นเต้นกับ metaverse นะคะ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคของการเรียนรู้แบบ personalized learning นะคะด้วยเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้อยากจะเน้นย้ำเรื่องของ lifelong learning นิดหนึ่งนะคะ lifelong learning เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมี impact อะไรบ้าง คือการเรียนรู้แบบที่เป็นสั้นนะคะ เป็น bite size นะคะ การเรียนรู้แบบใช้ mobile ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราส่วนของการใช้ mobile เยอะ มากที่สุดหนึ่งประเทศนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยบางทีเราแต่ก่อนเราจะคิดว่าจะต้องมีห้องคอมหรืออะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้จริงๆแล้วเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นหลักในการเรียนรู้นะคะ ก็อาจจะต้องมามองสิ่งนี้ เรื่องของ skill based learning การเรียนรู้ที่เน้นเรื่องของทักษะโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็แน่นอนเรื่องของ AI ที่เอามาช่วยในการบริหารจัดการห้องเรียน เอามาวิเคราะห์ตลาดแรงงาน เอามาวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่เรารู้หมดแล้วว่าโอเคโลกมันเปลี่ยนไปยังไง เราต้องการที่จะสร้างคนแบบไหนนะคะ เรียนรู้ผ่านอะไร เรายังมีความเชื่อว่าการเรียนรู้ผ่าน STEAM Education เป็นคำตอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้แบบ สหวิทยาการมีหลาย ๆ วิชาที่เรียนเข้าด้วยกันได้ลงมือทำจริงนะคะ การเรียนรู้ ในลักษณะเป็นผู้ประกอบการนะคะ entrepreneurship ตอนนี้ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ประกอบการ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการเชื่อมโยงสิ่งที่เราเรียนรู้ในภาคการศึกษาเนี่ยเข้ากับภาคอุตสาหกรรมนะเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องการจะส่งเด็กไปที่ไหนนะคะเราต้องการที่จะส่งเด็กไปทำงานนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเชื่อมโยงตรงนี้นะคะ ทีนี้ สุดท้ายนะก็อยากจะมี call to action นิดนึงนะถ้าเกิดว่าเราเห็นหมดแล้วว่าภาพของการศึกษาเป็นแบบไหน EdTech เทคโนโลยีเข้ามาช่วยยังไง เราเองในฐานะนักการศึกษานะคะเราจะต้องทำอะไร นักการศึกษาแน่นอนมีทั้งครูผู้บริหารโรงเรียน เราก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวให้ทันนะคะยอมรับเทคโนโลยีที่มันจะเข้ามา AI แต่มากกว่า AI หรือเทคโนโลยีก็คือความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ ซึ่งตรงนี้เราจะสอนเด็กแบบไหนนะคะ การเป็น lifelong learner นะคะ พอพูดเยอะมากเรื่อง lifelong learner เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของนักเรียนอีกต่อไป มันเป็นเรื่องของผู้เรียนเราทุกคนนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ก็ถือว่าเราก็ ตกรุ่นนะคะก็ถือ obsolete ไปก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ไม่สามารถที่จะไปช่วยใครได้ ถ้าเรายังไม่เรียนรู้ด้วยตนเอง สุดท้ายเรื่องของ policy maker ก็อาจจะพูดได้แบบ มองจริง ๆ แล้วเมื่อกี้เหมือนที่ท่านโต้งพูดนะคะว่าจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงมันต้องมาจากตัวเอง แต่ตัว policy เองก็สามารถที่จะช่วยทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้มากขึ้น เป็นไปได้ในวงกว้างขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการสนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพของครูของผอนะคะเรื่องของการทำให้สิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยมีการให้วุฒิหรือว่าให้คุณค่านะคะกับการสิ่งที่เขาเรียนมาอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น key take away ในวันนี้นะคะแพทคิดว่ามันมีเรื่องหลักๆอยู่ 4 เรื่องนะอันแรกก็คือการเรียนรู้ในปัจจุบันต้องเป็นลักษณะ personalized learning มันไม่สามารถที่จะเรียนแบบทุกคนเรียนเหมือนกันได้ การเรียนรู้ทุกคนจะต้องสามารถที่จะสร้างการเรียนรู้ของตัวเอง เส้นทางการเรียนรู้ของตัวเองได้นะคะ อันที่สองก็คือคำว่า lifelong learning เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เราไม่สามารถไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทอะไร เราไม่สามารถที่จะหยุดเรียนรู้ได้นะคะ อันที่ 3 ก็คือเทคโนโลยีนะคะ AI หรือ OI หรืออะไรก็ตามที่มันจะมาในอนาคตเนี่ย เราคงหนีมันไม่ได้ ถึงเราจะวิ่งหนีไปคนเดียว มันก็มาอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราอาจจะต้องเรียนรู้นะคะ ตรงนี้แล้วเราก็ยอมรับมันแล้วก็พยายามที่จะใช้ยังไงให้มีความรับผิดชอบ ข้อสุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เราไม่สามารถที่จะไม่เปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นการออกแบบงานออกแบบกิจกรรม ออกแบบการเรียนรู้ของเราทั้งหมดเนี่ยต้องให้มีลักษณะ adaptive หรือเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะก็เป็น challenge ในการอยู่รอดของมนุษย์ตอนนี้นะคะแต่ใน challenge นั้นเองจริง ๆ แล้วเนี่ยก็มี opportunity หรือมีโอกาสอีกมากมายนะคะที่เราจะก้าวกระโดดนะคะเรื่องของการเรียนรู้ของเราเรื่องของการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็การสร้างความหมายนะคะในคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับ ขอบคุณคุณแพรครับ ดรนันทพร จันทร์เฉลี่ยเสรีบุตร CEO Starfish Education นะครับ